สบายดีพี่น้องป้องปายอ่า สุขุสุขคนค่ะ วันนี้พบกับบ่าวลาวอีกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงคลิปมา หลายมื้อเลยพี่น้องอืม มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสลงคลิป ถ่ายถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้บ่าวลาวบ่าวลาวสิไปเมืองหนองบกพี่น้องอืม สิไปเมืองหนองบก ไปส่งสินค้าพี่น้อง ไปกับคุณภรรยาพี่น้อง <laughs> กำลังสิออกเดินทางเออแล้วบ่าวลาวสิถ่ายวิวเนาะงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้พี่น้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใด เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนาะ บ่าวลาวสิไป เมืองหนองบกอ่าขี่รถจักรไปเนาะพี่น้องเนาะขี่รถจักรไป เอาเครื่องไปส่งลูกค้าเนาะไปกับ คุณ อ่าพี่น้องมื้อนี้สิไปเมืองหนองบกกับภรรยาพี่น้อง อ่ะ นี่พี่น้อง
สบายดี
ไปไสมื้อนี้
ไปหนองบก
ไปยัง
ไปส่งเครื่อง
ไปส่งเครื่องพี่น้องไปเมืองหนองบกกำลังสิออกเดินทางเดินทางจากนี่ไปเมืองหนองบกก็สิประมาณสามชั่วโมงพี่น้องขี่รถจักรไป ติดตามมากันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเห็นวิวงามๆเนาะของเมืองหนองบกเนาะของลาวเฮาว่ามันสิมีเนาะงามพี่น้องงามบ่าวลาวเคยไปแต่บ่าวลาวถ่ายแค่แบบ แบบแบบว่าไปถ่ายแบบชิวๆนะแต่มื้อนี้บ่าวลาวสิถ่ายแบบ จะจะมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะเอ้าติดตามกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังจะเดินทางแล้วพี่น้องไป อ้าว กำลังจะเดินทางพี่น้อง ไปเมืองหนองบกพี่น้อง เอาไปส่ง ส่งสินค้า นี่พี่น้อง ส่งสินค้า ไปกับ เขาป้าแล้วก็แม่เฒ่า กับแฟน <laughs> ไปนำกันพี่น้อง เกียมเครื่องพี่น้องกำลัง สิออกเดินทางตอนนี้อยู่เพื่อน เพื่อนเขาอีเม อยู่อยู่เพื่อนแม่เฒ่านี่พี่น้อง กำลังเดินที่กำลังเกียม ที่เดินทาง บรรยากาศ ตอนสวยๆพี่น้องแดด ออก สีหนาวหนาวแห้งก็เลยพากันขี่รถตู้ไปมื้อนี้ อ่าขึ้นหนองบกพี่น้องขึ้นเมืองหนองบก แขวงคำม่วน บรรยากาศอันนี้คือเฮือนแม่เฒ่า ทุกๆมื้อเขาสิพากันขึ้นมากับเมียมาเอาเครื่อง มาเอาเครื่องอยู่เฮือนอีแม่นี่ไปส่ง ส่งลูกค้าพี่น้อง บรรยากาศ ลมพี่น้องเอ้ย ลมแรง หนาวมื้อนี้ก็เลยขี่รถตู้ไป ติดตามมากันได้อพี่น้องเด้อ
มั้ง
ไปเลยพี่น้อง
ดมเดี๋ยวดู
กำลังเดินทาง ไปเมืองหนองบก ไปกับเขาแม่ แม่พรผ้า จากแม่เฒ่า
อันนี้ไปค่ะ
อันนี้อันนี้ภรรยา ไปเลยพี่น้องไปเที่ยวเมืองหนองบกนำกัน อ่าบ่แม่นไปเที่ยว <laughs> ไปส่งของ ไปส่งสินค้า ส่งเครื่องกิฟฟารีน ลูกค้าไปสั่งมา แล้วก็เลย พากันไปเป็นทีมงาน มื้อนี้บ่าวลาวพาเที่ยว บ่แม่นพากินพาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สิมีหยังให้เบิ่งให้ติดตามมานำกันเด้อพี่น้องเด้อกำลังออกแต่เรือน เรือนแม่เฒ่า ออกจากตลาดดงมุ่งสู่ หลักสามสิบห้า ขึ้นเซโน เข้าเมืองหนองบกพี่น้อง คอยติดตามมานำกันนะพี่น้องเด้อครับ ติดตามมานำกัน ตอนนี้กำลังฮอดตลาด หลักสามสิบห้าพี่น้อง แต่บ่ได้แวะอ่า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อบ่าวลาวอยู่ในรถ อ่า นี่คือตลาดหลักสามสิบห้า อ่านี่พี่น้อง เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งแบบ พอหอมปากหอมคอเนาะ เพราะบ่าวลาวสิไปเมืองหนองบกอ่า ตั้งใจสิไปเมืองหนองบกไปส่งเครื่องให้พี่น้องติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องอากผ่านเซโนมา ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตลาดเซโนเนาะตอนนี้ก็ เพิ่นลงไปซื้อ กับข้าวมา ไปซื้อหยังมากิน ซื้อหยัง ซื้อไข่เอ่อซื้อซื้อซื้อไข่ต้มมากินพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยเลยเซโนมา แล้วก็เลยเซโนมาลงไปซื้อกับข้าว ซื้อไข่บง มากินเล่นครับนะ ซื้อมากินเล่น ติดตามมาดูกันนะพี่น้องเด้ออ่าติดตามมาดูกันเอาสมิสก่อนนะพี่น้องเด้อ มากับทีมงาน ป้าเป็นป้าเป็นคนขับ ไม่เท่า นั่งข้างหน้า ลูกเขยยังขับรถบ่เป็น <laughs> น้องเขยยังขับรถบ่เป็น บ่ทันเรียน <laughs> ตอนนี้ป้าขับก่อน กับแม่เฒ่านั่งข้างหน้า ต่อไปนี่อาจจะเป็นอัน บ่าวลาวนั่งข้างหน้ากับเมียก็มี <laughs> นี่แหละ เอานะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอด บ้าน ก็จะฮอดหนองบกแล้วเนาะ เราก็ลงมา นั่ง จอดรถพักหน่อยหนึ่งเพิ่นกำลังไป หาลูกค้า เออ เลยให้ถ่าอยู่รถเฝ้าสินค้าพี่น้อง นี่ เอาเครื่อง อยู่รถ แม่แม่พร
กาแฟนะให้เราสองอันก็ได้แต่กูก็เบิ่งเลยค่ะไปหา สองร้อย
บรรยากาศ
อ้าวเพิ่นบ่ฮับ
บรรยากาศแม่น้ำโขงพี่น้องติดแม่น้ำโขงเมืองหนองบก นี่พี่น้อง ขี่รถเลาะตามเส้นทาง ที่แม่น้ำโขง
เช็คสุขภาพไหม
ค่ะ
ได้เนาะโอเค
มาเช็คสินค้าพี่น้อง
อัน
เช็คสินค้าที่ส่งที่ส่งสินค้าให้เพิ่น
พวกเขากับรอย กับกับโคโลนเนาะ พวกเขาโคโลนร้อยห้าสิบเนาะ
มี
ร้อยห้าสิบผู้ดีเป็นอัน พอดี
เช็คเครื่องพี่น้อง
เราฟังพยากรณ์ จ้า พอดี
ส่งเครื่องพี่น้อง ส่งเครื่องให้ลูกค้า เช็คเครื่องพี่น้องเฝ้าเครื่องอยู่รถพี่น้องนี่ สมุนไพรพี่น้อง อืมมาเอาสมุนไพร สมุนไพรเพิ่น ตรวจสุขภาพอยู่ตอนนี้ มาเอาสมุนไพร มีหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดสนใจ ตัวใดเนาะ ติดต่อได้พี่น้อง อันนี้เป็นคลอโรฟิลพี่น้อง นี่ พี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่เมืองหนองบกพี่น้องเขาเจ้าดำนาแซงพี่น้อง นี่พี่น้อง มาแวะส่งเครื่องแล้วก็เลยมาเห็นทุ่งไร่ทุ่งนา งามก็เลยมาถ่ายพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพี่น้องเพิ่นกำลังลงกำลังสิดำพี่น้อง อืม นาแซง